อืม อ่ะกูอยู่ไหนวันนี้ โอ้ย ไม่ไหวแล้วโอ้ย
แน่นอนกู Gunpat หิวข้าวชิบหายเลย บอกตรงๆว่ากูไม่ไหวแล้ว
ติดอยู่ในช่วงเวลาวังวนที่คนงงตอนลงนอนไอเราก็เบลอจนเพ้อคิดว่าเงินบาทเป็นเงินปอนด์ในสังคมที่จอมปลอมฮ่าฮ่า
Pi
เหลี่ยมกันง่ายๆแบบจ่ายเงินไม่มีทอนผมยังคงวังวนในห่วงเวลาอวกาศก็พอมีผมอยู่คนเดียวเหมือนกับกษัตริย์ในปราสาทเวลาที่เติมก็เหมือนเดิมยังคงมีคนสบประมาทแต่ผมชิวๆเหมือนเคยก็เลยไม่คิดอะไรมาก ผมอยู่ในเวลาที่แดกข้าวไม่ใช้ช้อนหรือว่าถ้าเกิดจะตอกตะปูก็ไม่จำเป็นต้องใช้ค้อนตอนผมขี้เกียจไปหยิบขนมไอ้ผมก็เลยต้องใช้น้องและช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือช่วงเวลาอาบน้ำร้อนไอ้ผมกระหายหิวตั้งแต่บ่ายไปยันค่ำถ้าเกิดได้กินของหวานก็ดีเลยชิมของฟรีเท่าแฟชั่นผมหยิบมาชิมฟรีไม่รู้ว่าหยิบอะไรมามั่งไอ้นั่นก็ดีไอ้นู่นก็ดีเสียงเพลงก็ดีที่ดังลั่นโอ้ย โอ้ยโยโยโอ้ย โยโอ้ยฮ่าฮ่า ถึงไหนแล้ววะเนี่ยโอ้ยโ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 อ้ย
ค่ำคืนนี้ก็จบลงไปแล้วขออนุญาตทุกคนไปกินข้าวบนดาวอาสตาก่อนนะครับฮ่าฮ่าฮ่า